ระหว่างเงิน ยี่สิบ บาท กับภารกิจปริศนาคุณจะเลือกอะไรคะ
แน่นอนว่าพวกเรานั้น
ต้องเลือก
เงิน ยี่สิบ บาท
อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
ภารกิจปริศนาครับภารกิจปริศนาครับ
ภารกิจปริศนาของเราวันนี้ก็คือ ให้ทายว่าสถานที่ในเนี้ยคือที่ไหน ที่ไหนคะ
มันเรียกว่าอะไรนะที่นี่ตรง มันอยู่ข้างๆตึกศิลปศาสตร์
G อะไร G A B
C G C D C G C
เราไปหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับชิวๆเลยไปตอนนี้ผมกำลังจะไปเอ่อ จี ซี ดี ซี นะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่เอ่อหน้า เค เอฟ ซี นะครับเรากำลังเดินด้วยความเร็ว ยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สวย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 มาก ตอนนี้เราคืนไมค์ให้พิธีกรก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ ระหว่างเราเดินไปสถานที่นะคะ อยากถามว่าชื่ออะไรกันบ้างเอ่ย
อ๋อ ชื่อฟิล์มครับชื่อฟิล์ม
อับดุลลาฮัม
ชื่อไก่ครับ
มาจากภาคอะไรกันคะเนี่ย
มาจากวิศวะคอมครับ ปีสองครับ
ใช่ที่นี่หรือเปล่าคะ
อ๋อ แน่นอนครับ ผมมั่นใจมากว่ามันคือที่นี่แน่นอน
ไม่เหมือนนะ ไม่เหมือน นี่ไม่เหมือนกัน
ถูกต้อง ผมว่าตรงนี้แหละ
โอเคถูกต้องแล้วค่ะ ปกติเคยมาที่ จี ซี ดี ซี ไหมคะ
ครั้งครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวครับครั้งเดียวครั้งเดียวครั้งเดียวเหมือนกัน
อ่ะมาทำอะไรกันคะ
มานั่งอยู่เพื่อนครับชิวๆน่านั่งน่านั่ง
ตอนนั้นมา Walk Rally ครับ
บอร์ดเกมหนุกมาก
ก็ จี ซี ดี ซี นะคะก็เป็น co-working space ที่หนึ่งนะคะ ที่นักศึกษาส่วนใหญ่เนี่ยจะมาผ่อนคลายกันมานั่งเล่นบอร์ดเกมกันหรือว่าแบบมานั่งทำงานกันนั่นเองค่ะก็ขอบคุณมากนะคะที่มาร่วมสนุกด้วยกับพวกเราขอบคุณค่ะ
Thank you ครับผม